สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ อันนี้เป็นดวงรายเดือนประจำ เดือนกรกฎาคมนะคะ ก็การเงินการงานความรักเนาะ อันนี้สามารถนำได้ทั้งแบบลัคนาราศีแล้วก็ดูได้ทั้งแบบไทยแล้วก็ตะวันตกเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีลัคนาราศี อยู่ในธาตุน้ำหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราขอ มาเริ่มกัน ขอดูพลังงานของชาวธาตุน้ำตอนนี้ก่อนว่าพลังงานของคุณเป็นยังไง คุณเพิ่งจะมีการได้ปลดล็อกปลดปล่อยอะไรบางอย่าง เสียงรถจะดังนิดนึงนะคะ คุณมีการปลดล็อกปลดปล่อยอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณขึ้นมา แล้วตอนเนี้ยคุณเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเอง คุณเชื่อมั่นในพลังที่คุณมี มันเหมือนกับว่าที่ผ่านมาคุณอยู่กับความไม่มั่นใจอยู่กับการหลงทางมาตลอด แต่ว่าคุณเพิ่งจะได้ปลดล็อกหรือเพิ่งจะได้เจออะไรบางอย่างเข้ามาในชีวิต แล้วมันทำให้คุณกลายเป็นคนที่เข้มแข็งมากขึ้น เป็นคนที่แฮปปี้กับชีวิตมากขึ้น ทุกอย่างที่เข้ามามันเข้ามาเพื่อทำให้คุณได้เรียนรู้ ตอนนี้คุณค่อนข้างมองโลกในแง่บวกมากๆ เพราะว่าคุณผ่านสิ่งนั้นมันได้แล้ว คุณผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากในการใช้ชีวิตของคุณไปได้แล้ว แล้วคุณมีความมั่นคงให้กับตัวเองแล้วนะคะ อันนี้ก็คือพลังงานรวมๆเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ในเดือนกรกฎาคมเนี้ยชาวธาตุน้ำเป็นยังไงกันบ้าง มันจะอ่านไม่เหมือนกันสักคลิปเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าช่วงไหนเห่อการอ่านไพ่แบบไหน มาดูกัน ขอดูพลังงานของชาวธาตุน้ำในเดือนกรกฎาคมหน่อยค่ะว่ามีอะไรที่คุณจะต้องรู้ มีอะไรที่ไพ่อยากจะเตือนอยากจะบอกกับคุณบ้างคะ ถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าเอ้ยฟังแล้วมันไม่สบายใจหรือว่ารู้สึกว่าเอ้ยมันไม่จริงอะไรเงี้ยก็กดปิดไปก็ได้นะคะ ไม่ต้องแบบว่ามาคอมเมนต์ในแง่ลบต่อนะคะ เพราะว่า มันอยู่ที่ว่าคุณอยากฟังหรือไม่อยากฟังเนาะคุณเลือกของคุณเองได้จัดการตัวเองนะคะ อย่าให้คนอื่นต้องมานั่งจัดการกับความคิดในแง่ลบของคุณนะคะ อันนี้พูดเฉยๆนะคะ เตือนเฉยๆว่า จัดการตัวเองนะคะ ทุกคนโตแล้ว ดวงเอาไว้เป็นแนวทาง อย่าเอาไปแบบจริงจัง เพราะว่า มันไม่มีอะไรจริงแบบ 100% หรอก ใต้สำรับเป็น The Fool เนี่ย คุณเพิ่งผ่านการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตมาจริงๆด้วย ไหนดูสิ โอ้โห จริงๆนะเนี่ย พลังงานของคุณดีมากๆเลยอะ เติบโตตื่นรู้ เติบโตตื่นรู้และมั่นคงสุดๆ เดี๋ยวขอดูไพ่ ดูกันไพ่ใบชา ไพ่ใบชามีอะไรอยากบอกกับคุณบ้าง 1 2 3 4 มา ดูกันค่ะ ดูที่พลังงานตรงนี้ก่อนเนาะ คุณคือคนที่เริ่มใช้ชีวิตลงตัวแล้ว แล้วคุณเหมือนคุณได้ปลดปล่อยสัญชาตญาณของตัวเองจริง คุณมีการพัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีขึ้น มีการใช้ชีวิตของตัวเองในทางที่ดีขึ้นมากๆ แล้วก็มีความมั่นคงในเรื่องของจิตใจ เริ่มรู้แล้วว่าตัวเองต้องการอะไร มันเป็นเหมือนคุณได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างในตัวเอง แล้วคุณเจอกับความสงบสุขของตัวเอง คุณเจอกับความต้องการที่ผ่านมาดูหลงทางมาตลอดเลยอะดูเหมือนหลงทางไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำอะใช่สิ่งที่ต้องการจริงๆไหม ใช้ชีวิตอยู่เพื่ออะไร มีความกังวลโลเล แต่ว่าตอนนี้ชีวิตเริ่มเข้าลูปแพทเทิร์นเดิมๆ แล้วก็เริ่มเป็นอะไรที่นำพาความมั่นคงมาให้กับคุณ แล้วคุณก็ดูเหมือนเป็นคนที่ มีความมั่นคงในเรื่องของการใช้ชีวิต มีความมั่นคงในจิตใจมากขึ้น แล้วก็ได้ปลดล็อกอะไรที่อยู่ในใจตัวเองออกมาแล้วนะคะ บางคนอาจจะเป็นการได้ค้นพบ skill ใหม่ๆ บางคนอาจจะเป็นการค้นพบว่าเรามีความสุขได้ด้วยวิธีแบบไหนอะไรประมาณนี้นะคะ มาดูกันที่ไพ่ใบชา เนี่ย get back to basic คุณได้ค้นพบอะไรบางอย่างในตัวของคุณแล้วจริงๆอ่ะ แล้วก็คุณ ในเดือนนี้มันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ปล่อยวางกับอะไรบางอย่าง แล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะ แต่ว่า คือก็จะมีคนออกแนวว่าคนที่แบบดื้อๆ คนที่ชอบบงการคนอื่นอะไรเงี้ยเข้ามาในชีวิตของคุณที่อยู่ที่คุณแล้วแหละว่าคุณจะเลือกอะไร ว่าคุณจะเลือกให้เขาเข้ามาหรือเปล่า หรือว่าคุณจะสามารถที่จะแบบปล่อยเขาไม่ให้ต้องมายุ่งกันได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะมีความสุขแล้วคุณแฮปปี้มากๆนะคะ มาดูกันที่ไพ่ทาโร่กัน ไพ่ทาโร่นะคะ พลังงานของคุณตอนนี้เป็นพลังงานของ Three of Cups เป็นอะไรที่คุณเข้าสังคมบ่อยมากขึ้น มีการเรียนรู้ มีการได้ทำงานเป็นทีม หรือว่ามีการวนเวียนเข้ามาเจอกับเพื่อนใหม่ๆ เพื่อนเก่าๆอะไรเงี้ย มีคนวนเวียนเข้ามาในชีวิตคุณมากหน้าหลายตา หรือบางคนอาจจะเข้าสังคมบ่อยขึ้นในช่วงนี้ด้วยก็ได้ แต่ว่า สถานการณ์รอบข้างคือคุณเบื่อกับเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ คุณเบื่อกับหน้าที่คิงกับควีนขึ้นมาเลย คุณเบื่อกับหน้าที่การงาน คุณอาจจะมีความที่แบบว่ามีนิสัยบางอย่างที่คล้ายหัวหน้าคุณมากเกินไป หรือว่ามีนิสัยบางอย่างที่แบบเหมือนกับผู้ใหญ่ในที่ทำงาน แล้วมันทำให้มันไม่ลงรอยกันนะ แต่คุณไม่ได้ไปเถียงอะไรกับเขานะ คุณก็ปล่อยไป แต่คุณแค่รู้สึกว่าคุณเบื่อ คุณอยากลองไปหาอะไรใหม่ๆทำ คุณอยากทำอะไรใหม่ๆดูบ้าง เพราะว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้มันเหนื่อย มันเบื่อ มันขยับตัวไปไหนไม่ได้ มันทำอะไรไม่ได้ แต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าอยากที่จะทำอะไร ยังไม่รู้ว่า แล้วเราจะไปทางไหนหรือว่าความรักความสัมพันธ์มันก็ที่เจออยู่ใครที่เจอกำลังแบบปัญหาความรักความสัมพันธ์มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่กลับตัวก็ไม่ได้ไปต่อก็ไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นความแบบลังเลความกังวลว่าควรจะเอายังไงต่อควรจะไปทางไหนต่อเลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย แต่คุณก็ทำไปเรื่อยๆคือในช่วงระหว่างนี้คุณก็ไม่ได้หยุดอ่ะคุณก็แค่ระหว่างที่ยังไม่รู้ก็ไม่เป็นไรก็ทำต่อไปเรื่อยๆก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะที่ผ่านมาคุณดูทะเลาะกับตัวเอง <laughs> ไม่อาจบางคนอาจจะทะเลาะกับคนรอบข้างบ้างก็ได้แต่เรามองว่าคุณทะเลาะกับตัวเองสับสนกับตัวเองแต่ว่า หาทางออกให้ตัวเองได้แล้วมีความนิ่งมีความสงบในตัวเองมากขึ้นแล้วเนี่ยที่ผ่านมาเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้แบบมีความนิ่งมีความสงบให้กับตัวเองมากขึ้นก็มีอะไรให้โฟกัสใหม่ๆบ้างแหละคือที่ผ่านมาอารมณ์มันไม่ค่อยคงที่มันอยากทำอะไรแล้วมันต้องแบบต้องทำให้ได้เลยตอนนั้นมันรอไม่ได้ไม่อยากรออะไรทั้งนั้นอะไรอย่างนี้นะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตคือคุณจะมีข่าวดีเข้ามาหรือว่ามีโอกาสดีๆเข้ามาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อุ๊ยเหงื่อ <laughs> ขอโทษ มันจะมีอะไรดีๆเข้ามาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะขอแค่ให้คุณแบบอย่าหยุดเรียนรู้ว่าลองหาไอเดียใหม่ๆลองหาโปรเจกต์ใหม่ๆให้ตัวเองได้ทำอย่าจมอยู่กับความสับสนของตัวเอง ถ้ารู้สึกว่ามันตัดสินใจไม่ได้ไม่เป็นไรไปหาอะไรใหม่ๆทำซะแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นคุณยังตัดสินใจอะไรไม่ได้หรอกก็คือปล่อยไปก่อนแนะนำว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรปล่อยไปก่อนนิ่งให้ได้แล้วก็รอดูเดือนนี้การเดินทางค่อนข้างโดดเด่นการเดินทางจะนำพาสิ่งดีๆนำพาข่าวดีหรือว่าพลังงานบวกเข้ามาให้กับคุณนะคะใครที่กำลังคิดมากอะไรอย่างเงี้ยอยู่อ่ะมันก็จะมีอะไรดีๆเข้ามาหาคุณนะคะไม่ต้องคิดมากเพราะว่าเดี๋ยวทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปแต่ว่าคุณแค่รู้สึกว่ามันเหนื่อยที่เป็นอยู่การงานการเรียนอะไรเงี้ยเหมือนแบบแบกภาระคนเดียวคืองานก็เข้ามาเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าไม่อยากทำแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะได้แสดงความสามารถได้แสดงฝีมือของคุณได้แบบว่าชัดเจนมากๆคือ เอาอย่างนี้ว่าเดือนนี้คุณโดดเด่นมากๆมีคนอยากที่จะเข้าหาอยากที่จะแบบขอความช่วยเหลือหรือว่ามีคนชื่นชมคุณอยู่เยอะมากๆเลยนะคะเดี๋ยว เรามาดูเจาะกันที่การงานการงานก็จะแบ่งเป็น part นะคะก็จะมีงานประจำนะคะคนที่ว่างงานหางานอยู่หรือว่าคนที่เป็นเจ้าของกิจการหรือเป็นฟรีแลนซ์นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่การงานกันเลย มาดูกันที่การงานสำหรับคนที่มีงานประจำชาวธาตุน้ำในเดือนกรกฎาคมกันค่ะว่าในเดือนนี้การงานของคุณเป็นยังไงบ้าง เส้นผมร่วง <laughs> การงานของคุณคือ มันดูเหมือนจะดีนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นเพราะว่าคุณนอกจากคุณจะต้องสู้กับสิ่งที่อยู่ในใจคุณแล้วคุณยังต้องสู้กับความเอาแต่ใจของคนที่อยู่รอบตัวคุณอีกด้วยเหมือนกันมันเป็นอะไรที่ คุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยอะ แต่ว่ามันเลี่ยงไม่ได้มันต้องทำเดือนนี้คุณเลยจะไม่ค่อยโฟกัสที่การงานมากสักเท่าไหร่คุณจะไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวการเข้าสังคมหรือว่าเรื่องอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขการทำงานคุณจะเป็นการที่แบบทำงานเหมือนแบบว่าในเดือนนี้คือถามว่าตั้งใจทำงานไหมก็ตั้งใจทำงานแต่ว่าจะไม่ได้ไปโฟกัสหรือว่าเครียดกับมันมากคือจะไม่ได้ทุ่มเทให้กับมันมากขนาดนั้นเพราะว่าคุณรู้สึกว่า ไอสิ่งที่คุณทำอยู่มันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการ มันยังไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากที่จะทำคุณก็เลยแบบทำให้ดีที่สุด แล้วก็คือทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด แล้วก็ไปโฟกัสอย่างอื่น เดี๋ยวดูหน่อย King of Nine of Wands คืออะไร คุณอยากไปทำอะไรอย่างอื่นอ่ะ คุณดูเหมือนมีอะไรที่รอคอย มีอะไรที่คุณรู้สึกว่าถ้าไปทำแล้วมันจะมีความสุขมากกว่าสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ คุณไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันคือสิ่งที่คุณต้องการจริงหรือเปล่า คุณไม่รู้ว่าไองานที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้มันใช่อะไรที่คุณต้องการจริงๆไหม แต่ถามว่ามันทำให้คุณเติบโตได้ไหม คือมันทำให้คุณเติบโตได้ มันเป็นเหมือนคนมีคนไว้ใจคุณนะคะ ให้คุณได้ทำในสิ่งนั้น แต่ว่า คุณก็ยังรู้สึกว่า คุณไม่ได้เหมาะกับการทำอะไรแบบนี้ คุณเหมาะที่จะไปทำตามใจตัวเอง คือคุณมีไอเดียมีความคิดอะไรใหม่ๆ แล้วคุณอยากที่จะทำมันให้สำเร็จมากกว่านะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นอีกในเรื่องของการงานของชาวที่ทำงานประจำธาตุน้ำนะคะ ก็คือในเดือนนี้ให้คุณจัดลำดับความสำคัญให้ดีๆ เพราะว่างานคุณจะล้นมือมากๆ คุณจะมีความรู้สึกเหมือนทำงานทุกวันเหนื่อยมากๆ อาจจะแบบกลับบ้านไปสลบเลยก็ได้ คือมันจะเป็นการเหนื่อยการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องจัดลำดับความสำคัญของงานให้ดี จัดลำดับทุกสิ่งทุกอย่างให้ดี เพราะไม่อย่างนั้นมันจะทำให้ชีวิตคุณดูวุ่นวายมากๆเลยนะคะ เดือนนี้ก็พักผ่อนแล้วก็ออกไปเที่ยวอะไรเงี้ยก็จะช่วยได้ดีมากขึ้น บางคนอาจจะมีการเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาในชีวิต หรือบางคนอาจจะไปสมัครงานใหม่แล้วได้งานใหม่อะไรแบบเนี้ยก็ได้นะคะ แต่ว่าเดือนนี้ทำอะไรทำเงียบๆนะคะ อย่าบอกให้ใครรู้ เพราะว่าอาจจะมีการเอาไปพูดลับหลังได้นะคะ อาจจะมีการโดนแย่งผลงาน หรือว่าโดนแย่งไอเดียความคิดอะไรแบบนี้เกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ แต่ว่าตัวคุณเองอ่ะเหมือนจ้องที่จะหนีออกไปจากสถานการณ์ตรงนี้อยู่แล้ว เหมือนแบบหาทางที่จะหนีหาทางให้ตัวเองได้หลุดพ้นจากสถานการณ์ตรงนี้อยู่แล้ว เพราะว่าคุณดูไม่ได้อยากที่จะอยู่ตรงนี้มันเหมือนคุณไม่ได้อยากที่จะอยู่ตรงนี้ แต่ถามว่าเดือนนี้ประคองไปก่อนได้ไหม ถ้าจัดลำดับความสำคัญดีๆอ่ะประคองไปก่อนได้นะคะ จัดลำดับความสำคัญดีๆ โฟกัสดีๆ จัดการเวลาให้เป็นก็คือไม่มีอะไรต้องกังวลนะคะ มันเป็นแค่ คือคนรอบข้างเขาไม่ทำอะไรคุณหรอก แต่ว่าคุณต้องสู้กับใจตัวเองเท่านั้นสู้กับแบบ คือต่อให้คนที่เขาอยู่ด้วยเขาเอาแต่ใจแค่ไหน เขาก็แบบทำอะไรคุณไม่ได้อยู่ดีนะ จริงๆแล้วอ่ะ มาดูกันคนที่หางานว่างงานอยู่ค่ะว่าเป็นยังไง ใช้ได้หมดเลยนะ คนที่มีงานประจำแล้วหางานใหม่ก็ดูในตอนนี้ได้นะคะ คุณกำลังเลือกอยู่ คุณกำลังค่อนข้างที่จะเลือกงานนิดนึง เหมือนคุณรู้สึกว่า ใจหนึ่งก็อยากไปอันนี้ แต่อีกใจหนึ่งก็อยากไปอีกอันนึง แล้วก็รู้สึกเหมือนแบบว่า คุณเบื่อกับคนรอบข้างอ่ะ เหมือนคนรอบข้างค่อนข้างที่จะกดดันคุณ ถ้าสมมติว่าคุณทำงานประจำอยู่คนรอบข้างก็กดดันนะ ให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะออกจากตรงนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ทำงานประจำอ่ะ มันก็จะเป็นฟีลเหมือนครอบครัวพ่อแม่อาจจะเอาเรื่องของคุณมาพูด หรือว่ามีการทะเลาะกับคนรอบข้าง มีการใช้คำพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าพอแล้วได้ไหม รู้แล้วกำลังทำอยู่กำลังหาอยู่ แต่มันยังไม่ได้ให้ทำยังไง อะไรประมาณนี้เกิดขึ้น ได้นะคะ โอกาสที่คุณจะได้งานใหม่ในเดือนนี้มีนะ มีโอกาสที่คุณจะได้งานใหม่ แต่ว่ามันจะไม่ใช่งานที่คุณถูกใจ มันไม่ใช่งานที่คุณชอบ มันเป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่าก็ไม่ได้อยากทำหรืออาจจะมีคนเสนอเข้ามาให้คุณแล้วคุณรู้สึกว่าเออทำไปก่อนก็ได้ แต่ว่าถามว่าชอบไหมไม่ได้ชอบ ยังเป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่าแบบ มันยังเป็นการขัดแย้งกับตัวเองทะเลาะกับคนรอบข้าง คุณจะรับงานนี้ไป เพราะว่าคุณรู้สึกว่าแบบ ก็จะแบบพ่อแม่จะได้หยุดว่าสักทีอะไรประมาณนี้คุณจะออกแนวรับไปอย่างนั้นมากกว่านะคะ งานที่คุณจะรับดีไหม เหนื่อย มันไม่ได้เหนื่อยเพราะว่างานไม่ดีนะ มันเหนื่อยเพราะว่าตัวของคุณเองอ่ะมี passion อะไรที่คุณอยากที่จะทำแต่ว่ามันยังไม่ได้ถึงเวลาอะไรประมาณนั้นมากกว่า แต่ว่าถามว่างานนี้ดีไหมงานนี้ดี แต่ว่าตัวคุณแค่ไม่ได้อยากที่จะรับเท่านั้น สิ่งที่ชาวว่างงานหางานใหม่ อยากที่ต้องการที่จะรู้ก็คือ เดือนนี้มันจะเหนื่อยมากๆนะคะ หนักมากๆ แล้วก็ต้องต่อสู้กับอารมณ์ของคนรอบข้างนะคะ ให้ได้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณจะได้งานใหม่เข้ามานะ เห็นปะชัดเจนมากเลยนะ I got this job คุณจะได้งานใหม่เข้ามานะคะ ต้องทนกับอารมณ์ของตัวเอง แล้วก็อารมณ์ของคนรอบข้างหนักนิดนึงในเดือนนี้เป็นความกดดันมากๆเลยสำหรับคุณนะคะ โดยเฉพาะชาวราศีกรกฎนะคะอ่ะมา คนที่ทำงานฟรีแลนซ์หรือว่าเป็นเจ้าของกิจการนะคะ คนที่ทำงานฟรีแลนซ์หรือว่าเป็นเจ้าของกิจการ มันก็เหมือนจะทำได้เรื่อยๆนะ มันก็คือก็ทำได้เรื่อยๆ แต่คุณรู้สึกว่ามันควรจะดีได้มากกว่านี้ เหมือนยอดขายลดลง ลูกค้าเข้ามาน้อยลงอะไรเงี้ย แนะนำมาว่าเดือนนี้นั่งสมาธิสวดมนต์นิดนึง อาจจะช่วยทำให้จิตใจผ่องใสแล้วดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาได้ แต่คุณก็รู้สึกเบื่อหน่ายกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ มันเหมือนคุณอยากที่จะ สร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง หรือว่าคุณมันเป็นเหมือนกับว่าอาจจะเพราะว่าคุณทำงานฟรีแลนซ์หรือว่าเป็นเจ้าของกิจการมันเลยทำให้คุณแบบเหมือนเหงาอ่ะเหมือนไม่ค่อยได้เจอใคร ไม่ค่อยได้พูดคุยกับใคร แล้วก็มีแต่ความเครียดอยู่แต่ในใจอะไรประมาณนี้นะคะNine of Swords คือ Nine of Swords คือ คุณยังตัดสินใจไม่ได้ว่าคุณจะเอายังไงกับสิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้ดีมันดูเหนื่อยอ่ะมันดูเหนื่อยมันดูกังวล แต่ว่าคุณผ่านไปได้นะคะ มันเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆเฉยๆแต่ถามว่าเดือนนี้งานเยอะไหมอะงานเยอะแต่เงินมันไม่ได้เงินมันยังไม่ได้เป็นไปตามที่ต้องการ หรือว่าคุณมีความรู้สึกว่า คุณทำมาตรงนี้แล้วอะเหมือนคุณมีความรู้สึกว่าทำไมมันถึงโตช้าทำไมมันถึงไปได้ช้ากว่าที่คุณคาดคิดเอาไว้ คุณอยากที่จะไปให้เร็วมากกว่านี้ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีเพื่อนอะไรสักอย่างหนึ่งเข้ามานะคะ หยิบยื่นอะไรดีๆให้กับคุณได้นะคะ ขอดูหน่อยค่ะสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของการงาน เดี๋ยวถ้าเกิดคุณไปเข้าสังคมไปเข้าสังคมไปพบปะผู้คนหรือว่าเดือนนี้มีการเจรจาอะไรจะประสบความสำเร็จไปในทิศทางที่ดีนะคะ การเจรจาการสื่อสารความมั่นคงกำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ แบบว่าลูกค้าก็จะติดใจมากขึ้นอาจจะมีลูกค้าต่างชาติเข้ามาได้ด้วยนะคะ แต่ว่าตัวของคุณเองนั่นแหละที่จะต้องให้ชัดเลยว่าเดือนนี้ต้องการอะไรกันแน่ ถ้าคุณควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ คุณจะมีความรู้สึกว่าไม่อยากทำเอาพักก่อนพักก่อนแล้วก็แบบทำให้งานอ่ะมันดูแบบช้า มันดูไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการได้ เดือนนี้แนะนำว่าให้ลองออกไปเที่ยวนะคะ ข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามสะพานอะไรอย่างเงี้ย คือลองเดินทางท่องเที่ยวให้ดวงแบบเปลี่ยนอะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยวกลับมาคุณจะได้รับคำตอบในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ โอเค เรื่องงานก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันที่เรื่องของการเงินกันดีกว่า การเงินชาวราศีธาตุน้ำเป็นยังไงบ้าง อยากได้นั่นอยากได้นี่เต็มไปหมดเลย แต่ว่าก็ไม่กล้าใช้เงิน เพราะว่าเงินมันยังไม่ได้คล่องตัวมากขนาดนั้น มันยังมีรายจ่ายจุกจิกที่ยังต้องจ่ายออกไป มันมีรายจ่ายที่ต้องเสียออกไป เดือนนี้ไม่มีโชคลาภนะคะ แนะนำว่า ไม่เสี่ยงโชคหรือว่าเสี่ยงแต่น้อยดีที่สุดนะคะ คือการเงินของคุณมันยังไม่ได้ลงตัว มันยังมีการรอคอย มันยังมีอะไรหลายอย่าง ยังมีภาระที่คุณต้องจัดการรายจ่ายนู่นนี่นั่นเข้ามาแบบเต็มไปหมดเลย สิ่งที่อยากได้ก็อยากได้ แต่ว่าสิ่งที่ต้องจ่ายมันก็มีเงินเข้ามาแต่ว่าเก็บเงินไม่อยู่ เดือนนี้ระวังเรื่องของการใช้เงินนิดนึง ระวังการเรื่องแบบเครียดแล้วก็ใช้เงินตามใจตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ มันจะทำให้เราแบบว่าเรามีความรู้สึกเหมือนแบบ เก็บเงินไม่อยู่จริงๆจะเสียไปกับเรื่องที่แบบเครียดปุ๊บใช้เลย เครียดปุ๊บใช้เลย เดือนนี้แนะนำให้วางแผนทางการเงินให้ดีนะคะ แต่ว่า สิ่งที่ต้องระวังในเรื่องของการเงินคือ ไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอะไรคือที่ต้องระวังมีแค่อย่างเดียวคือตัวของเราเองอ่ะจัดการการเงินไม่ดีหรือว่าวางแผนการเงินไม่ดีแล้วมานั่งเสียใจทีหลังว่าเฮ้ยทำไมตอนนั้นไม่น่าซื้ออันนี้ไปเลยอะไรแบบเนี้ยมากกว่านะคะ ไหนดูซิแบบชัวร์ๆโชคลาภพอได้บ้างไหม มาจากการทำงานอ่ะมาจากการทำงานมากกว่าหรือว่าถ้าอยากได้โชคลาภจริงๆต้องมีการแบบทำบุญทำทานถึงจะได้โชคกลับมาแต่ว่ามันเป็นแบบเล็กน้อยแต่ว่ามันต้องทำบุญอะถึงจะได้ทำบุญกับผู้ป่วยยากไร้ได้นะคะหรือทำบุญกับเด็กกำพร้าอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะในเดือนนี้โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ความรัก ความรักของชาวราศีธาตุน้ำนะคะเดี๋ยวขอเช็คพลังงานของคุณหน่อยว่าตอนนี้พลังงานความรักของคุณเป็นยังไงนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ความรักไม่ค่อยนิ่งเหมือนตัวของคุณเลย ความรักมันยังดูแบบ มีสองกรณีคือบางคนอาจจะหนีออกจากสถานการณ์บางอย่างกับบางคนเพิ่งจะมีคนเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ มันยังดูเป็นอะไรที่ความรักยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ที่ผ่านมามันดูเหมือนทุกอย่างดีแต่อยู่ดีๆก็เกิดอะไรไม่รู้เกิดขึ้น ตัวของคุณเองก็เลยยังไม่ได้อยากคือตัวคุณเองยังไม่ได้พร้อมที่จะมีแฟนอะเรามองว่าเหมือนคนโสดก็ไม่ได้พร้อมที่จะมีแฟนหรือว่าคนที่มีคู่ก็ยังดูเอาแน่เอานอนในความสัมพันธ์ไม่ได้ด้วยนะคะ ในอนาคตอันใกล้อ่ะมันจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณในเรื่องของความรักเป็นข่าวดีในเรื่องของความรักที่จะพุ่งเข้ามาหาคุณแบบกระทันหันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเข้ามาแต่ว่าตัวของคุณเองอ่ะจะมีความตึงเครียดมากมันเลยทำให้ความรักของคุณในเดือนนี้มันจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะคะคุณจะไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานการหาเงินมากกว่า ทำให้เหมือนก็มีคนเข้ามาบ้างหรือว่า กับแฟนกับคนที่คุยอยู่ก็มีการได้เจอกันได้ใช้เวลาร่วมกันบ้างแต่ว่ามันจะเหมือนมีกำแพงให้กันทั้งสองคนคือมันจะเป็นเหมือนอะไรที่ดีก็ดีไม่สุดอะเนี่ยมันดีมันก็ดีไม่สุดอะเพราะว่าคุณก็ยังแบบมีคิดเรื่องของการเงินอะไรอย่างเงี้ยอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเจาะดีกว่าเพราะว่าชาวธาตุน้ำพลังงานดูแบบคิดแต่เรื่องงานอ่ะมาดูกันว่าคนโสดธาตุน้ำค่ะ ชาวคนโสดธาตุน้ำในเดือนนี้ความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง เนี่ยคิดแต่เรื่องงานวางแผนแต่เรื่องงานอยากที่จะไปเที่ยวอยากหางานอยากทำนู่นนี่นั่นไม่ได้คิดเรื่องของความรักเลยอ่ะ คุณอยากที่จะไปใช้ชีวิตอิสระค่อนข้างที่จะปลงในเรื่องของความรักอยู่กับเพื่อน จะเป็นหลัก เป็นการอยู่กับเพื่อนอยู่กับตัวเองอยู่กับการทำงานพัฒนาตัวเองหาความสุขให้กับตัวเองทำอะไรให้ตัวเองเป็นหลักเราเลยรู้สึกว่าคุณยังไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักขนาดนั้นนะคะชาวราศีธาตุน้ำ ไหนขอดูหน่อยว่าแล้วจะมีคนเข้ามาไหม โอกาสที่จะมีคนเข้ามานะคะมีเป็นคนที่อยู่ในชีวิตของคุณอะเขาเป็นคนที่เคยทำให้คุณผิดหวังมากๆเป็นคนที่เหมือนคุยกันแล้วมีเรื่องให้ต้องแยกย้ายกันคุยแล้วมีเรื่องให้ต้องแบบต้องห่างไกลกันอะไรอย่างเงี้ยคนคนนี้จะวนเวียนเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เป็นการวนเวียนกลับเข้ามาของคนเก่าๆอ่ะเข้ามาแบบกระทันหันเข้ามาแบบว่าโดยที่คุณไม่ได้คิดว่าจะเป็นคนคนนี้เป็นคนที่คุณคาดไม่ถึงด้วยซ้ำเขาจากไปแบบกระทันหันแล้วก็เข้ามาแบบกระทันหันจริงๆแต่ว่าเดือนนี้คุณจะมีคนเข้าเข้าออกออกในชีวิตเยอะมากๆนะคะมีคนเข้ามาหลายคนทั้งคนเก่าคนใหม่เลยแต่ว่าพลังงานของคุณจะเหมือนจะแบบโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องของคนเก่าๆมากกว่าคนใหม่ๆจะมีเข้ามาไหม มีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามาแต่ว่า เขาจะเข้ามาในเชิงของความเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยคือคุณน่าจะไปแอบชอบใครสักคนหนึ่งในเดือนนี้แล้วก็คุณจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่า เขา ยังให้ความเป็นเพื่อนของคุณอยู่อะไรประมาณนี้มากกว่านะคะคุณควรเปิดโอกาสให้กับคนใหม่ๆไหม เปิดโอกาสให้คนใหม่ๆไปเลยเพราะว่าความสัมพันธ์นี้มันยังไม่ชัดเจนก็จริงแต่มันมีโอกาสที่จะพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นได้แต่ว่าตัวคุณยังไม่ได้ถูกใจเขาแล้วคนเก่าๆที่เข้ามาล่ะคะ คนเก่าๆที่เข้ามาเรารู้สึกว่าคุณก็คุยเป็นเพื่อน คุณดูคุยเป็นเพื่อนแบบคุยเป็นเพื่อนไม่ได้เอาแล้วอะแต่ว่าคุยเป็นเพื่อนเนี่ยแบบ รักษากันไว้ในฐานะของความเป็นเพื่อนศึกษากันไปใช้เวลาร่วมกันอะไรประมาณเนี้ยมากกว่าขอดูบทสรุปความรักของคนโสดธาตุน้ำหน่อย คุณไม่สนใจเรื่องของความรักคุณสนใจเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการงานเรื่องของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเดือนนี้มีคนเข้ามานะคะก็คุยได้เปิดใจคุยได้เพียงแต่ว่า ต้องบอกตรงๆว่าความรักของคุณในเดือนนี้มันยังเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้มันยังแบบ มันยังเป็นเหมือนแบบไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ตัวของคุณเองก็ยังไม่ได้สนใจขนาดนั้นจริงๆนะ อ่ะมาดูกันว่า คนที่สถานการณ์รักไม่ชัดเจน ในเดือนกรกฎาคม ความรักไม่ชัดเจนในเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้รับความชัดเจนนะคะมีโอกาสที่คุณกับเขาจะได้เข้ามาพูดคุยกันหลังจากที่เก็บเงียบกันมานานกักความสัมพันธ์กันมานานตอนนี้จะมีการเข้ามาพูดคุยอะไรบางอย่างที่นำความชัดเจนมาให้กับคุณเพราะว่าเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีค่าสำหรับเขามากๆคุณคือคนที่เขารู้สึกว่ามันแบบ หาจากไหนไม่ได้แล้วอะคุณมีค่าสำหรับเขามากๆเขาอยากที่จะ ดูแลคุณให้ดีไม่อยากให้คุณไปไหนคือคุณ เขารู้สึกว่าคุณดีพร้อมทุกอย่างคุณพร้อมไปหมดเลยสำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปเป็นแฟนกันแบบคบกันเปิดตัวเลยนะคะขอดูความรู้สึกที่เขามีกับคุณหน่อย ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณคือเขาชื่นชอบคุณค่ะเขาอยากที่จะอยู่กับคุณไปเรื่อยๆคุณคือครอบครัวของเขาคุณคือคนที่ทำให้เขารู้สึกว่าแบบ เขาต้องมีอ่ะเขาต้องมีไว้ในชีวิตอย่างเงี้ยจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นบทสรุปเดือนนี้ง่ายๆเลยคือมีโอกาสที่จะได้คบกันได้สร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงเข้าหากันนะคะสั้นๆเนาะคือมันดีอ่ะก็เลยไม่รู้ว่าจะพูดอะไรอ่ะก็คือได้คบกันมีโอกาสได้คบกันในเดือนนี้เนาะ มาดูกันคนมีคู่ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก โอ้ คนมีคู่มีอะไรเราไม่ค่อยคุยกันนะคะ เดือนเนี้ย แต่ถามว่าโอเคไหม คือเดี๋ยวปลายเดือนจะดีขึ้น ต้นเดือนจะเป็นช่วงเวลาที่มีอะไรไม่ค่อยคุยกันเก็บเงียบเอาไว้ แต่ว่าเดี๋ยวปลายเดือนทุกอย่างจะแบบดีขึ้น บางคนที่มีปัญหากันยังอยู่ในจุดที่แบบว่าไม่รู้ว่าจะเอายังไง ไม่รู้ว่าจะไปต่อหรือว่าจะพอดีอ่ะ เดี๋ยวมันจะมีอะไรดีๆเข้ามา เดี๋ยวแบบพอปล่อยไปสักพักหนึ่งจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเหมือนแบบได้รู้สึกว่าโอเค พัฒนากันดีกว่า เปิดตัวกันดีกว่า หรือว่าแบบ มีการแบบพาไปเจอครอบครัวหรือมีอะไรที่มัน advance มากขึ้น อาจจะมีการแบบย้ายมาอยู่ด้วยกันก็ได้ มีการได้มาเจอกันใช้เวลาอยู่ร่วมกันอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ความรู้สึกของคนรักของคุณที่มีอยู่กับคุณก็คือเขารักคุณนะ แต่ว่าบางทีมันเหมือนกับว่าเราอาจจะต้องมีการยอมกันคนละครึ่งทาง อะไรที่มันเป็นปัญหาหรืออะไรที่รู้สึกว่ามันเข้ากันไม่ได้ อาจจะต้องแบบว่าปล่อยกันไปคนละครึ่งทางก่อนนะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะมีความกังวล มันจะมีความกังวล คือเขาดูเหมือนกังวล ดูเหมือนแบบกลัวทำอะไรก็ไม่ถูกใจคุณอะไรอย่างเงี้ย มันต้องมีการยอมกันบ้างคนละครึ่งทางนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วสรุปแล้วความรักของคุณ เป็นไปในทิศทางที่ดี รักกันดีมากๆ เขาชื่นชมคุณ คุณแบบเป็นผู้นำสำหรับเขาได้เลยอะเขาดูชื่นชมคุณมากๆเลยนะคะ เรามาดูวิธีการเสริมดวงของเดือนนี้กันก่อนดีกว่า ความรักของชาวธาตุน้ำเดือนนี้ดีนะไม่ได้มีอะไรต้องกังวล จะไปกังวลเรื่องของการงานการเงินมากกว่าเนาะ เพราะว่าดูเหนื่อย เดือนนี้ไหว้พระวิษณุได้นะคะ ไหว้ พระแม่ลักษมีได้ ไหว้พ่อปู่ฤาษีได้นะคะ พ่อหมอชีวกอะไรอย่างเงี้ย จะช่วยเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ ความรัก แล้วก็ครอบครัวของคุณ รวมไปถึงโชคลาภการเงินของคุณอ่ะ จะดีขึ้นด้วยนะคะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวไหนดูขยายสิ โอเค อันเนี้ยคุณอาจจะต้องเหมือนทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือหรือให้ผู้ใหญ่ในบ้านอวยพรให้กับคุณนะคะ พ่อแม่บุพการีคนที่แบบว่ามีพระคุณกับคุณอะไรเงี้ย อาจจะต้องให้เขาช่วยอวยพรคุณนะ จะทำให้เหมือนคุณประสบความสำเร็จ ทำอะไรก็จะราบรื่นมากขึ้นนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ธาตุน้ำเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่เดือนหน้านะคะ